สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ ภาพที่ ผู้รับชมได้ชมอยู่นี้คือ การเกี่ยวข้าวนะครับที่ บ้านนาครอง ตำบลตานีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นคลิปวิดีโอจาก เอฟ ซี นะครับ ไอ้ที่สุขที่อยู่บ้านนาครองนะครับ ที่ส่งมาให้
ข้าวครับเกี่ยวข้าว
ทางช่องนิคมออนทัวร์นะครับ เป็นบรรยากาศการเกี่ยวข้าว ลุยน้ำนะครับ
น้ำก็เยอะ
นี่นะครับน้ำที่จากผลกระทบที่ที่ไอ้ที่สุขได้ส่งคลิปมาให้นะครับ ในช่วงน้ำท่วมบ้านนาครอง อันนี้คือสภาพนาที่ยัง
อ้อมบริเวณ
น้ำท่วมอยู่นะครับ มีรอบๆบริเวณนะครับ เป็นนาลุ่มแล้วก็ มีญาติพี่น้องนะครับ มาลงแขกเล็กๆก็ว่าได้นะครับ มาร่วมกัน ช่วยเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นเดี๋ยวชมกันยาวๆไปเลยนะครับ
เรียกว่าปลูกอะไรได้ในดินได้กินทุกอย่าง
แล้วก็จะมีพิธีกรภาคสนามครับบรรยายเป็นช่วงๆนะครับ ก็
อ่ะทีละลึกทีละลึก อ่า ตอนนี้เยอะ
ขอ
น้ำเยอะ
ปล่อยภาพยาวๆเลยนะครับสำหรับภาพบรรยากาศ
น้ำเยอะนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้าวนานสิบปีเพิ่งได้เกี่ยวข้าว
นี่นะครับน้ำเยอะนะครับ
นิคมออนทัวร์นะครับได้ยินนะครับ
นิคมออนทัวร์ยังวะ
ปิดโทรศัพท์ลัดฟึบบอกพอสามนาทีโทรอีกเฮ้ย เอาเลยปิดโทรศัพท์
เสียงคุยกันแบบมีความสุขเลยนะครับบรรยากาศการเกี่ยวข้าว
แรงอีกคืนนึงเฮ้ยแรงอีกคืนนึง
ประกาศชื่อช่องให้นิคมออนทัวร์ด้วยนะครับหนูต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ
เฮ้ยโตจะไปโตจะไปว่าเมื่อแรงนี่
ไปเห็นอย่าง
เอาไปเจริญพระพุทธมนต์ที่นี่
เออไปอีกคืนนึง
ไปก่อน
แท้แต่มันบ่ได้มาเกี่ยว
บรรยากาศนา ก็มีต้นกล้วยต้นไม้นะครับ หลากหลาย ชนิดนะครับ
ไปแสดงว่าโตผิด
โตอยากไอ้
เสียงคุยกันแบบ มีความสุขนะครับ งานทำงานร่วมกันญาติพี่น้อง นี่คือลงแขกเล็กๆนะครับถือว่ามาช่วยกัน ให้มันเสร็จเร็วๆนะครับ เป็นข้าวกขสิบห้า นะครับ ชมพิธีกรภาคสนามบรรยายต่อนะครับ ถึงบรรยากาศ การเกี่ยวข้าวนะครับ
จะลงไปนะคะ
ให้ลงก่อน เราจะกระโดด
คือน้ำขึ้นเขาแล้ว ในนี้น้องๆเล่นน้ำอยู่นะคะ
เห็นหน้า
อันนี้ก็มีผู้ช่วย
เห็นหน้ากูบ่ละแก
มาใหม่นะคะ
แคทไทยแน่นอนนั่นแหละ
อุ้ยน้ำอีพออีแม่น้ำ
นั่งมาหนามร้อยค่ะ
บ่ได้สูบออกเนาะ
โอ้ยเสียดายน้ำ
ฮะ
เสียดายน้ำ
จะได้น้ำ
ได้น้ำไหมแบบบนรถมาใช่ไหม
ดีนะโย สวมบูทเฮาตีนี่
โอ้ยที่หอมแอลนี่แหม่ตัวจะมาว่าบูดจะไหนแอลตัวเห็นแอลบ่
อุ้ยเฮาบ่ได้เอาเกิบบูทยาวมาเฮาวันบ่ปานนั้นมั้ง บ่แม่นมีกระปิ้งบ่
หมอนี่ดอก
บ่บ่มี
เทว่ามึงเล่นน้ำจนว่าดำหมดเลย
เดี๋ยวว่ามานี้ มานี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
มันจะมองนี่เองเดี๋ยวทำคุณมันก็ตื่น โอ้ยบ่มีความหมาย
<laughs> มีความหมายนะ
เออ
น้ำขึ้นลึกมาก
ตายว่าแต่
ยกมือหน่อย
เลยนะคะ
จังได
ยกมือหน่อย เดี๋ยวจะลง
โอ้ยบูตาอาดได้ยาวๆได้ก็คือเก่าล่ะซั่น
เจ้า
บ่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 เพียงแอลกันยังไงนะ
อ๋อสิได้อยู่ตัวนั้น
บอบอไหลลงคือเก่า
มันก็งามอยู่ตัวละเขา
งาม
เนาะ
อืม
งามตัวนี้
งามได้น้องนี่เลย
เออคืออยู่
ที่บ่ได้เบิ่งเอา เอาเปิดก็เขากิน
งามงาม อันนี้ก็ขอบ่นี่
ห้ามบ่ได้
ก็ขอ
อืม
บ่ผสมเลย
เงินก็
งามอยู่ห่วงใจ
ห่วงสายกันมาเนาะ
อืมห่วงใจว่าเป็นโหนกได้นี่
อืมมันได้น้ำเด้
อืม
ถ้าเป็น ยุคแต่ก่อนก็
นี่นะบ่ได้ไปสู
ต้องบอกเพื่อนบ้านนะครับ หรือว่า นาวาน ลงแขกนาวาน กลางวันก็กินต้มไก่กันนะครับ เกี่ยวข้าวนาวานเดี๋ยวนี้ก็หาชมได้ยากแล้วนะครับ ที่พี่น้องมาร่วมใจกันเกี่ยวข้าวช่วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ แต่บ้านนาครองยังมีอยู่นะครับ
บ่เคยเห็นนะเกี่ยวอยู่นี่หลายปี
มันบ่มีดอกมันแพ้สารเคมี
แค่สัมผัสในตีละสัมผัสอายุนะ
น้ำผ่ามาจากไหน เกี่ยวน้ำตากน้ำโอ้ยเกี่ยวข้าวนี่น้ำนี่เต็มเลยนี่น้ำนี่
วัดจาก
เอามัดดิ
น้องนะคะ
เห็นเขาเอาใส่ในเรือเลย
น้ำก็ลึกพอสมควรอยู่
จากแล้วเฮาผ่านยาย
มัดเฮ็ดหยัง แผนกขนขึ้นกับขนขึ้นที่เนาะ
สะ อะไรคนนะ
อันนี้คือที่ใส่
เข้า
ข้าวนะคะ
ถึงหลังกู
อืม
เดี๋ยวพอหนีหอหา หนูเห็นคืออย่างมาก
ดีนะครับที่รวงข้าวไม่จมน้ำนะครับ ก็ถือว่ายัง
ในล้างมูเลยเนาะ
ใช้ได้อยู่นะครับ
ยังกระเด็น
โอ้ย
ข้าว
ยางเนาะ
นี่อยู่หุ่น รถมันลงมาได้
นะครับผม
ดินหนึ่ง
วันนี้ก็
ไว้ให้หนูหิน
พามาชมการเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวด้วยมือแล้วก็เป็น
หนูเห็นไหมบ่
การลงแขกเล็กๆนะครับ
เมาหนึ่ง
ที่นาไอพิสุกนะครับ ตำบล
ฉลอง
มากินอยู่บ่
ตานีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
กิน
เป็นหยัง
ต้มมันเนาะอย่างไรเนาะให้นะ
อุ้ยงามค่ะ ที่สี่ท้องเนาะเขาก็มีน้ำไหม
อืม
อ๋อบ่มีน้ำมาดิ
ที่ใส่ข้าวเป็นใส่เป็นกะละมังนะคะ แล้วก็มัดมัดแล้วก็โยนใส่กะละมัง
ปลูกตามมาต้อง อืมไปนี่ป้าสิ
แล้วก็ลอยตามน้ำนะคะ
เยอะๆนี้ป้าสิเยอะแยะ อืม ไว้พี่น้องมาเอากินน่ะ หมอมาอยู่บ้านคนสิ อ๋อ
นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทางบ้านนาครองด้วยนะครับที่ส่งคลิปมาให้ทางช่องนิคมออนทัวร์ได้เผยแพร่ให้กับผู้รับชมนิคมออนทัวร์ได้สัมผัสบรรยากาศการเกี่ยวข้าวกับการเกี่ยวข้าวลุยน้ำหรือว่าเป็นการลงแขกเล็กๆนะครับของนาไอที่สุขนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ